สิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณปิดการขายได้ง่ายและมากขึ้นนะคะ มันคือเทคนิคการใช้น้ำเสียงและการใช้คำถามของคุณ มันเป็นเทคนิคที่จะทำให้คุณหลีกเลี่ยง ที่จะพลาดโอกาสในการปิดการขายที่คุณควรจะทำได้ เพราะลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกหรือตีความเหตุผลของแต่ละคำถามที่คุณถามเขาออกมาจากน้ำเสียงและคำถามที่คุณใช้ ในบางคำถามเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้น้ำเสียงที่แสดงถึงความอยากรู้ ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเขา คุณสมชัยคะ พอจะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าขั้นตอนในการทำจุดๆๆของคุณสมชัยเป็นยังไงบ้างคะ ในบางคำถามคุณจำเป็นต้องใช้น้ำเสียงที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณสงสัย คุณสมชัยคะ ช่วยเล่าให้ฟังอีกทีได้ไหมคะดิฉันยังไม่ค่อยเข้าใจที่คุณสมชัยพูดว่าจุดๆๆนี่คือการทำให้เขารู้สึกว่าคุณสงสัย คุณยังไม่ค่อยเคลียร์สิ่งที่เขาพูด ในบางคำถามคุณต้อง challenge เขาเพื่อให้เขาคิดต่อ สมมติว่าถ้ามันยังเป็นแบบเดิมเนี่ย มันจะมีผลอะไรตามมาบ้างคะ และในบางคำถามเนี่ย คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณกังวลจริงๆกับปัญหาที่เขามีอยู่ คุณสมชัยพอจะเข้าใจวิธีทั้งหมดที่เราสรุปให้ฟังไหมคะ เพราะว่าถ้ามันหลุดไปขั้นตอนหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้ยอดคุณสมชัยเนี่ยตกลงมาเยอะเลยนะคะ จากเป้าที่คุณสมชัยตั้งเอาไว้ เพราะคุณต้องจำไว้นะคะ ว่าการขายมันเป็นเรื่องของจิตวิทยา น้ำเสียงและคำถามที่คุณใช้เนี่ยมันสำคัญมากนะคะ